สวัสดีครับผมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาค1นะครับผม ซึ่ง <laughs> ทุกคนรู้ไหมเกมเนี้ยไอตอนที่ผมไปโจมตีด่านสุดท้ายของด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์นะครับผมตอนผมไปโจมตีนะ คือตอนนั้นผมลบเกมทุกคน ผมลบเกมเลย ลบเกมปั๊บดูตอนนี้ต้องมาเล่นใหม่หมดเลยนะโหโคตรแบบโคตรลำบากใจมากเลย ตามจริงผม save ไว้นะ ผม save ของตัวเองไหมแต่พอผมโหลดมาปั๊บ อ้าว save หายไปไหนวะ <laughs> ซึ่งในเกม Plants vs Zombies ครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่า จะมาเล่นใน map อันนี้นะครับผมนี่ที่ผมบอกไปนะครับผมจะมาเล่นแบบอันนี้ครับ map อันนี้เป็น map เอาอยู่รอด เอาอยู่รอดแล้วก็จุดเป็นวันนะครับผมเป็นวันต่อวันนะ มาครับผมได้แปลมาหมดแล้วว่าอะไรมีอะไรบ้างไอ้ข้างบนที่เราก็เล่นอยู่ไหมอันนี้ไงนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นด่านของการผจญภัย อันนี้เป็นด่านผจญภัยนะแล้วก็อันดับที่2ที่ผมกดอยู่เห็นไหมอันนี้อันดับ2นะอันดับ2อันดับ2นี้ก็คือ วิธีเล่นมากขึ้นนะครับผมพอเรากดปั๊บมันจะมีให้3อย่างให้เราเลือกอันดับแรกตรงนี้ก็เป็นปริศนาหน้านี้ กดปั๊บนี่ เป็นปริศนา เราสามารถเล่นได้นะครับเกมนี้ ซึ่งผมพี่รู้ว่ามันสนุกไหมคือสนุกมากครับผมลองเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากเล่นด่านอื่นก็ต้องเก็บเงินให้ถึง150,000 150,000นะครับผมโอ้โหมันแพงมากตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ 91,620 ตามจริงผมไม่เคยเก็บ เลยนะ ไม่เคยเก็บเงินถึงแบบนี้มาก่อนนะ ก็เพราะว่าผมนั่งไปฟาร์มมาไปอะไรมาอย่างไปอะไรมาหลายอย่างนะ แล้วก็ตรงกลางอันนี้ก็จะคือมินิเกมครับผมกดไปเลย เราสามารถซื้อมินิเกมได้ราคาแค่ 10,000 20,000 เองราคาก็ถูกๆนะครับผมสามารถเล่นได้เดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็อันนี้เลยนี่เลย อันนี้คือจะเป็น ความอยู่รอดนี่ มีให้เราเล่นหลายหลายหลายด่านมาก เราต้องเริ่มจากด่านแรกจนไปยังด่านตรงนี้ เห็นไหมไอ้ด่านที่มันมีรูปธงเยอะๆด่านนี้คือเล่นเอาชีวิตรอดแบบยาวๆไปเลย ลืมบอกไปครั้งนี้ผมก็ทำการซื้อตัวนี้ครับผมนี่ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นทหารถั่วลันเตาทหารนะ ข้างบนอ่านว่าซื้อสินค้าชิ้นนี้ไหม ผมก็จะซื้อครับผมเรามาอ่านก่อนนะครับผม สิ่งนี้ก็คือ ปลูกสิ่งเหล่านี้บนขาประจำของคุณเพื่อเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นถั่วยิงแบบรัวๆเลยนะ ถั่วแกนลิงจะยิง แต่ยิงไปแป๊บหนึ่งนะ <laughs> แต่ยิงถั่วครั้งละฟรีถั่วหุ้ยยิงครั้งละฟรีถั่วเลยเหรอ อ๋อโอเคมา ผมขอฟื้นก่อนครับตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 90,000 นะครับผมเรามีทั้ง 90,000 เราก็ฟื้นกันเลยดีกว่าครับอี้เรียบร้อยโอ้ฟื้นแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็อย่าลืมฟื้นนี้ด้วยครับไอ้ข้างบนนี้อันนี้คือช่องเมล็ดพิเศษนะครับผมช่องเมล็ดพิเศษนี้จะช่วยให้คุณเลือกต้นไม้9 ต่อระดับได้ มาครับขอฟื้นเลยราคา 20,000 เนี่ยไม่เป็นไรเรามี 90,000 เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เอาฟื้นไปก่อนฟื้นไปก่อน มันคืออีหยังอันนี้ <laughs> มันคืออีหยัง มันคืออะไรอะครับผมขอดูก่อนนะ เฮ้ยเหมือนมีสินค้ามาใหม่ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมา เราขอกดออกก่อนแล้วครับนี่ผมขอมาดูต้นไม้ก่อนนี่เห็นไหมผมสามารถฟื้นต้นไม้เยอะมากเลยเราสามารถฟื้นต้นไม้ที่ผมบอกไปนะ เราสามารถฟื้นในกล่องราคา 7,500 ได้ต่อวันนะครับผมสามารถฟื้นได้ต่อวันหรือถ้าฟื้นอันที่แพงกว่านี้ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมก็จะฟื้นพวกด่านกลางคืนด้วยเป็น part หน้าแล้วกัน โอ้แป๊บนึงหนอเรานอนแล้วนี่ทำการให้ครับเพิ่ม energy แล้วก็ทำการรดน้ำต้นไม้ทุกดอกเลยครับผมรดน้ำก่อนเลยซึ่งทุกคนเห็นนะครับผมจะมีต้นไม้ที่มันซ้ำกันก็คือมีเจ้าตัวต้นไม้กินคนกับถั่วลันเตาน้ำแข็งนะครับผม ซึ่งมันซ้ำกันมากเลย มาครับผมขอลดก่อนนะครับผมต้องการฉีดมาฉีดครับฉีดจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยต้องการกล่องเพลงครับฉีดฉีด น้ำรดน้ำเยอะจังเลย <laughs> โอ้ต้นไม้เยอะมากเลยถ้ามีตั้งเยอะกว่านี้จะเป็นยังไงเนี่ย ซึ่งเรามีต้นไม้เยอะก็ดีนะทุกคนดีนะ ถ้าทุกคนอยากได้แบบฟรีๆก็ไป ประจนภัยกับตีพวกซอมบี้มันจะ drop กล่องของขวัญให้เฮ้ยโอเคให้ถั่วเลยนี่ได้ทอง2อันครับเป็นไงเราสามารถขายมันได้ครับผมอย่างเช่นตัวนี้นี่ ก็คือต้นไม้ทุกต้นนะไม่ใช่ดอกดาวเรืองนะดอกดาวเรืองคือเป็นดอกอันนี้นะนี่ดอกนี้ดอกนี้ ซึ่งดอกต้นไม้แบบนี้ก็ถ้ามันโตเต็มที่อ่ะจะขายได้ราคา 8,000 นะมันคุ้มมากเลยนะ ถ้าเราขายดอกดาวเรืองอ่ะจะได้แค่ 3,000 ซึ่งมันน้อยมาก มาครับเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องเสียเวลากันละ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมซื้อตัวนี้เลย นี่ครับไอตัวนี้เลยตัวนี้ราคา 30,000 บาทตัวนี้ถือว่าจำเป็นมากนะตัวนี้มีชื่อว่ามิลิเตอร์นี้ช่วยให้คุณมีต้นไม้2ต้นที่เหมือนกันในระหว่างเลเวลโอเคผมขอซื้อเลยนะเพราะว่าผมต้องการมากนี่ตอนนี้เราก็เหลือเงินนั่ง 39,000 นะครับผม โอเคปะงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลย จุ๊บมาด่านแรกครับผม ด่านแรกจะมีซอมบี้หัวกลวยแล้วก็มีซอมบี้ธรรมดาอีกหลายตัวเลย มาผมก็จะเอาตัวอะไรดีเอ่ยเอาเจ้า คันตะวันหนึ่งแล้วก็ระเบิดแล้วก็ฟักควอต นี่เห็นไหมเราสามารถเลือกได้ ผมก็ไม่รู้เลือกอะไรดีนะผมว่าจะเอาเลือกเป็น คันตะวันก่อนแล้วกันนะเอาเป็นคันตะวันก่อนเพราะว่าเราต้องการคันตะวันมาก ผมอันนี้ไงเอาเจ้าตัวนี้ด้วยเจ้าถั่วลันเตายิง2 นัดเพื่อวางทับกับ ถั่วลันเตาทหารอันนี้แล้วก็เอาดอกดาวเรืองแป๊บนึงนะ เอาฟักควีดชั้นฟวิน ชั้นฟาวเวอร์ถ้าผมอ่านผิดขอโทษนะครับอันนี้นี่2ต้นแล้วก็ฟักทองกับต้นไม้ไฟมาเราเริ่มกันเลยเวลานานมากแล้ว มากับวางตัวแรกก่อนเลยนะครับผม วางล่าแล้วครับเราก็ทำการวางระเบิดนะครับผมวางไกลๆหน่อย ไหนดูฟิมาทำการวางนี่เลย จึ๊บนี่ งั้นมาอีกตัวตรงนั้นมาอีกตัวก็ทำการวางระเบิดอีกทีหนึ่งเราอย่าเพิ่งมาฟักควอนนะครับผมฟักควอนนี่ถือว่าจำเป็นมาก มีเยอะมากแล้วตอนนี้ ปาน ปีตัวแล้วครับผม เราต้องการต้นคันตะวันเยอะๆนะครับเพราะว่าราคาของเจ้า ถั่วลันเตายิง2 นัดแพงมาก ตั้งใช้แฝงอาทิตย์ตั้ง200อ่ะแล้วก็ของทหารก็ต้องใช้ตั้ง250อ่ะแพงมากเลยนะ เราต้องเอาไว้เยอะหน่อย คันตะวันสองหัวจะช่วย ให้แฝงอาทิตย์เราสองเท่าให้แฝงอาทิตย์เรานะ มาทำการวางก่อนเลยครับผมเพราะว่าซอมบี้เริ่มโผล่มากันเยอะแล้ว เราจะวางฟักทองตรงนี้ฟักทองตรงนี้ก็เราจะวางต้นไม้ไฟนะครับผมต้นไม้ไฟได้แฝงที่ฟรีๆทำการวางทหารเลยครับนี่เห็นไหมโอ้โหยิง4 นัดเลยโอ้โหเห็นไหมโอ้โหมือหลุดแล้วหลุดไวมาก โอเค มาเราวางต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมการวางต้นไม้ไฟเลยนะครับเพราะว่าเรา วางเลยระวางเลยต้นไม้ไฟก็วางฟักทองกันด้วยนะเดี๋ยวซอมบี้มันมากินเพราะว่า ต้นไม้ไฟมันเลือดน้อยมันไม่ได้เลือดเยอะ มันไม่ได้อยู่แถวประเภทของวอลนัทนะ มาครับมากันเป็นฝูงแล้วครับผมทุกคน มาวางทหาร2 ตัวแล้วฮ่าฮ่าฮ่า นี่ โอเคนี่คือยกที่1นะ ยกที่1มันจะมีอยู่แค่4 ยกที่เราต้องใช้ โอเคยกที่1หรือเป็นวันที่1เลยก็ได้เราเอาคันตะวันออกครับผมแล้วก็เอาระเบิดกับสควอตออก ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัว แป๊บนึงนะขอดูก่อนนะเอาฟักทองแล้วกันนะเอาฟักทองเพราะว่าฟักทองเนี้ยมัน เวลามันขึ้นอ่ะ มันขึ้นช้ามาก อู้ศัตรูเรามีซอมบี้ที่ถือประตูแล้วก็มีซอมบี้ที่ ถือสมุดด้วย ถ้าเป็นภาค2นี่โหโหดมากเลยนะ เอาแม่เหล็กครับผมแล้วก็เอากาแฟด้วย กาแฟแล้วก็เอาหนามหน่อยหนามหน่อยเอาหนามหน่อยไอ้ดูสินี่วางได้แล้ว ทีนี้เราก็มีฟักทองแล้วครับ แล้วก็มีฟักทองเยอะตอนนี้ damage แรงมาก damage แรงมากทุกคน โคตรคุ้มอ่ะ มาเราก็สามารถวางแม่เหล็กได้เลย วางแม่เหล็กตรงหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกซอมบี้ใส่หัวกะละมัง หรือว่าเป็นซอมบี้ที่แข็งแกร่งอ่ะ พวกไฟกงไฟเกาะอ่ะ พวกนั้นแหละ มายิง4 นัดไปเลยครับ เห็นไหมแม่เหล็กดูนี่ไงเราได้ Energy หรือเป็นช็อกโกแลตเพื่อให้เพิ่ม Energy ครับผม มาครับวางฟักทองเพิ่มวางฟักทองเพิ่ม แหมคุ้มจริงๆ ซื้อมาดีจังเลยเจ้ามิลิเตอร์เนี่ย มาทำการวางฟักทองเพิ่ม ตอนนี้เราก็วางฟักทองครบเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เหลือแค่วางแม่เหล็ก ปลุกแม่เหล็กให้ตื่น มา วันที่สอง วันที่สองนี่ไงมันเจ้าตัวนักวิ่งมาราธอนเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวใส่เกาะเยอะเลย เอาอะไรเปลี่ยน เอาแม่เหล็กออกเพราะแม่เหล็กเยอะแล้ว เอานี่ออกเพราะมันเยอะแล้ว เอาเป็นนี่ไง เอาตัวนี้ เจ้าหัวถั่วลันเตายิง2 นัด มีตัวไหนอีกไหมนะ อันนี้กาแฟไปด้วย กาแฟไปด้วยปะโถเว้ย เอาระเบิดนิวเคลียร์ <laughs> เอาเผื่อระเบิดนิวเคลียร์ damage อย่างดีครับ damage อย่างดี เราต้องเก็บดวงอาทิตย์ไว้เยอะ เราจะต้องซื้อเจ้าถั่วลันเตายิง2 นัดเยอะๆเลยนะ โอเคมาละแค่2 จุดเท่านั้นแล้ววางเต็มไปไหมไอ้เจ้าไฟเกาะมาแล้วนี่แป๊บเดียวตายเลย เพราะว่าเจอหน่วยยิงทหารเราหน่อยถั่วลันเตาทหารดิ เจ็บวางต่อไปเรื่อยๆถ้าเราวางกองทัพทหารครบนี่เราก็จะได้ตรามั้งน่าจะจำได้นะได้ตราเพิ่มอ่ะโอ้โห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 เดินยังไม่ถึง เดินยังไม่ถึงกินตรงนั้นเลยฟักทองเลยตายหมดเกลี้ยง มาครับ วันที่3อุ้ยมีเจ้าตัวเต้นมาด้วยซอมบี้เต้นได้ เอาอะไรออกดีว่า ไม่ต้องหรอกอ่ะเอาแฝงเหมือนเดิมไม่ต้องเอาออก เพราะว่าเราวางครบแล้ว เราวางเพิ่มดีกว่านะมาผมขอวางเพิ่มแล้วกันวางเจ้าถั่วยิง2 นัดเพิ่มอยู่ข้างหลัง งานนี้สนุกแล้ว มาครับวางเพิ่มวางเพิ่ม วางครบแล้วเราก็แค่เก็บลงเก็บเหรียญไปอย่างนั้นแหละ โอ้โหยังไม่เรียกสมุนออกมาเลยตายเลยครับ อือหือตายทันที เป็นไง โอ้โห มากันสองตัวแป๊บเดียวตายเลย <laughs> โอ้โห มาให้หมด มาให้หมด มาเท่าไหร่ผมก็ไม่กลัว เพราะกองทัพผมเยอะอยู่แล้วอะ โอเค มากันเป็นฝูงให้หมดเลย เข้ามา เข้ามา นักกระโดดก็มาด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะอยากได้กล่องจังเลยสงสัยไม่มีกล่องให้มั้งซอมบี้เนี่ย กล่องของขวัญเนี่ยไม่มีหรือโอเคครั้งสุดท้ายแล้วอุ้ยมันมาแล้วเจ้าถัง มาอันสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วเริ่มเลย ในวันที่4อ๋อมันเป็นวันที่4วันสุดท้ายแล้วครับ ได้เวลาโจมตีพวกมันเลยโจมตีโจมตี เจ้าตัวไฟถังนี่ก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย อึดดีจริงพวกแกเนี่ย ตัวลันเตาทหารเราก็ใกล้เกือบครบแล้วตอนนี้ขาดแค่2ช่อง ถ้าขาด2ช่องเราน่าจะได้ตราละสุดท้าย เรียบร้อย มาครับนี่คือเป็นด่านสุดท้ายแล้วครับผม นี่เห็นไหมมาสุดท้ายแล้ว โอ้อีกแค่จุดเดียวแท้ๆจะได้วางตัวทหารครบ สงสัยต้องเป็น part หน้าแล้วมั้งเนี่ย ลุยเลยลุยลุย แหมถือประตูมาด้วยถือประตูเหรอยิงเลยยิงเลย แต่ไงตายตายตาย ตายครับได้ถ้วยรางวัล ยี่ได้เพชรหนึ่ง เป็นไงครับได้เพชรหนึ่ง ยินดีด้วยคุณชนะแล้วเห็นไหมครับนี่มันจะปลดล็อกด่านเราทันทีเลย โอเคครับผมขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าแล้วกัน part หน้าผมก็จะมาเล่น เจ้าด่านกลางคืนนะ เป็น part หน้าแล้วกันนะ โอเคนะฮะทุกคน ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะครับก็ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมสอนอะไรในเกม Plants vs Zombies ภาค1ก็บอกผมได้เลยนะ งั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ